สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เหลือนะคะ เฉพาะสกุชชี่นะคะ อันนี้จะเป็น รายละเอียดการติดต่อนะคะ รับโอนธนาคารกสิกรไทย wallet ตู้บุญเติมนะคะ ค่าส่งลงทะเบียน สามสิบถึงสี่สิบ บาท อีเมล ห้าสิบถึงหกสิบ นะคะ ถ้าสั่งเยอะกว่านั้นก็ตามค่าส่งนะคะ สนใจ add ไลน์ แอท เอส วี โอ เจ็ดสามศูนย์เจ็ด เอช ได้เลยนะคะ นี่นะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ หกชิ้นขึ้นไปเหลือชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าซื้อหนึ่งโหลหรือสองโหลขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ถูกกว่านี้อีกนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น ฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแตงโมของแท้นะคะ ของซันครีแลนด์นะคะ ชิ้นละ เก้าสิบ บาทนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นปลาหมึกย่างนะคะ เหลือสองชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมนะคะ สนใจชิ้นไหนแคปภาพนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบัน หน้าสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นบันหน้าสีเขียวนะคะ ผักกาดนะคะ จะมีเพิ่งค้นเจอนะคะ ปังปอหน้าปอมปอมบุรินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบันนะคะ อันนี้จะเป็นครีมพับนะคะ แก้วมังกรนะคะ ไม่รับจองนะคะ โอนก่อนได้ก่อนนะคะ พร้อมโอนค่อยสั่งนะคะ ไข่ฟูจินะคะ ข้าวโพดปิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกนะคะ ฟักทอง อันนี้เป็นปังเปียนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพริกนะคะ ต่อไปนะคะก็ จะเป็นไซส์มีเดียมนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นวาฟเฟิลคิตตี้นะคะ อันนี้จะเป็นถั่วลิสงนะคะ มีเป็นสีเขียวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบันนะคะ เหลือสองชิ้นตามนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นส้มนะคะ ไอติมโคนสองชั้นนะคะ เหลือสีตามนี้เลยนะคะ เอ้ย ขออภัยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเลมอนนะคะ ต่อไปก็เป็นตะกร้านี้นะคะ พวกนี้นะคะ เออมากระรองไม่เกี่ยวนะคะ มากระรองนะคะ ชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ มีเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีเหลืองนะคะ มีบาเชนทุกชิ้นนะคะ สีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็พวกนี้นะคะ ชิ้นละ ยี่สิบบาทนะคะ หกชิ้นขึ้นไปเหลือชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ อันนี้จะเป็นคุกกี้อินมีนะคะ เห็นไหม แล้วก็จะมีเป็นเต้าหู้นะคะ เหลือชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปาหน้ากุเดธรรมะนะคะ เหลือชิ้นเดียวนะคะ ซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ แล้วก็จะเป็นฮาร์ดเก่านะคะ ก็จะมีเป็นมาม่าแบบกระปุกนะคะ กระปุกละห้าสิบนะคะ แบบแบบซองก็ห้าสิบนะคะ ค่ะวันนี้ก็ มารีวิวแค่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดการติดต่อนะคะ เดี๋ยวล็อตใหม่มาอีกไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเป็น เดือนหน้านะคะ เพราะว่ามันจะ มาพร้อมกับโปรนะคะ เพราะว่า วันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ เป็นวันเกิดเราด้วยนะคะ มันก็จะได้แบบ มาพร้อมโปรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดการติดต่อนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ตามนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย